จอร์เจียพี่เวียร์พาหลงเวียร์นัท สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮากะสิพามาเกาะติดพี่เวียร์กับน้องนัทอีกจ้า ขออนุญาตเว้าภาษาท้องถิ่นของพี่เวียร์เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้พี่เวียร์เฮามาจี่ข้าวจี่ทาไข่ ม่วนสนุกสนานเฮฮากันเลยล่ะค่ะ สิม่วนส่ำใด เฮามาตามติดพี่เวียร์กับน้องนัทที่จอร์เจียกันเลยจ้า
เอาละครับ ข้าวจี่ทาไข่ ไข่ถั่ว
ผมว่าได้แล้วครับ เอา ลองชิมหน่อยเด้อ
ใช้มือเด้อ ล้างแล้ว เป็นกาแฟที่อร่อยมาก อิหยัง
ซุปเปอร์คอฟฟี่
โอ้โห มาไกลนะวะ ขายของอีกแล้ว